เอาล่ะวันนี้หลังจากที่ครูโรจน์ได้เจอทุกๆคน เมื่อวันที่ผ่านมาวันนั้นได้เห็นว่าความสามารถแต่ละคนนั้นเป็นอย่างไรบ้างมีอย่างหนึ่งที่เราเจอนั่นก็คือทุกๆคนมีความพร้อมที่จะเป็นศิลปินในรูปแบบของแต่ละคนนะฮะความเชื่อสำหรับคนคนหนึ่งที่จะเป็นนักร้องเนี่ยเธอเคยเชื่อเรื่องของพรสวรรค์ไหม นะฮะหลายคนพูดถึงเรื่องว่าถ้าว่า ปัญหาเรื่องของการใช้เสียงและร้องเพลงมันจะเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลยใครสักคนหนึ่งอยากจะเป็นนักร้องเนี่ยมันจะต้องค้นหาเยอะแยะแต่คนก็สรุปแค่ว่าเฮ้ยต้องมีพรสวรรค์จริงๆแล้วเนี่ยกว่าจะมาถึงคำว่าพรสวรรค์เนี่ยมีอะไรเยอะแยะก่อนหน้านั้นนั่นคือการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอมีการมีเทคนิคมีวิธีการฝึกที่ถูกต้องด้วยนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ใช้เวลาตรงนี้นิดหนึ่งที่จะอธิบายให้มันได้เข้าใจก่อนเพราะต้องการให้เรียนเชื่อครูโรจน์ก่อนว่าสิ่งที่เราจะแยกห้องให้นักเรียนไปเรียนในแต่ละห้องสี่ห้องนั้นน่ะ exercise แต่ละอย่างที่เขาจะให้เธอนั่นน่ะล้วนแล้วแต่ไปสนับสนุนว่าทำอย่างไรเธอถึงจะ control สายเสียงเธอได้ ทำอย่างไรเธอถึงจะควบคุมลมเธอได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย exercise แต่ละ exercise เรียนมันจะมีเสียงที่ประหลาดอะไรต่างๆนานาเพื่อที่จะสร้าง muscle memory แปลว่า ความจำของกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้ออะไรครับกล้ามเนื้อตรงนี้ฮะเพราะฉะนั้นมันอาจจะแตกต่างจากสิ่งที่เรียนกำลังจะร้อง มันอาจจะยังไม่เพราะขอให้เธอเชื่อก่อนว่า exercise ที่ช่วยเธอได้ถ้าเธอทำ
นะฮะ โอเคนี่มาคุยเจก่อนนะเจคือนักร้องนำแล้วก็ตอนนี้มันคุณร้องเพลงแรงมากใช่ไหมฮะ
ผมเอาเพลงพี่ไอซ์มาทำให้มันเป็นร็อกอะ
อ่าฮะ
ก็เลยกลายเป็นหนักเลย
เอาเลยทำเลยมัน
แล้วเสียงเวลาผมร้องผมจะตะเบงตะเบง
เพราะฉะนั้นน่ะเอ็กซ์ไซส์ที่เหมาะสำหรับคุณนะคือการเป่าปาก
การเป่าปาก
อ่าฮะ คือมันช่วยทำให้คุณเจอเสียงข้างบนได้ง่ายขึ้นโอเคนะคุณลองทำการเป่าปากหน่อยนะ อ่าลองดูนะครับสิบสามตัวโน้ตหนึ่ง สอง สาม
ปัญหาของเจคือคือเด็กที่พยายามแบบดันตลอดไงดันในตำแหน่งที่เป็นตัวเชสขึ้นไปตลอดนะเพราะนั้นเขาเลยใจร้อนไงมีความรู้สึกของเขาเขาจะรู้สึกว่ามัน มันไม่แรง พอมันไม่แรงเสร็จปุ๊บเนี่ยกล้ามเนื้อเขาก็จะจำวิธีการกระแทกอย่างเดียวเลยเพราะมันกระแทก น้องๆคำว่าวีวีวี
วีวีวี
วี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 เขามีสูงตรงเนี้ย เขามีอ่าฮะครูรู้เธอต้องการวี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 เธอต้องการอันนี้แต่มันไม่มีประโยชน์สำหรับเธอนั้นนะเข้าใจไหมนั้นยอมค่อยๆปรับ เรากำลังจะทำ muscle ให้มันจำให้ได้จำไว้นะครับพลังจะตามมาเมื่อมันถูกต้องก่อนมันมีคำคำหนึ่งที่เขาใช้คำว่า light light แปลว่าบางเบา light but right อ่าบางๆเบาๆแต่ถูกต้อง
หนึ่งสองสาม อ่ะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม bridge ของผู้หญิงเนี่ยโน้ตโน้ตมันถูกตีตราไปแล้วค่ะ เป็นสากลนะ bridge คือรอยต่อของเสียง อาการที่หนูเป็นเมื่อกี้นี้เออมันคือรอยต่อที่มันไม่ต่อ แต่ถ้ามันต่อเออนี่คือรอยต่อที่มันต่อแล้ว เรียบร้อย แล้วมันก็ไม่เป็นรอยต่ออีกต่อไป ถามว่าทำยังไง
เขาจะสั่งให้หนูทำเสียงที่ค่อนข้าง nasty เพื่อให้ขจัดอาการ airy เน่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 ออกไปให้หมด airy คือลมลมใช่เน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 ่คุณอาจจะต้องทำอย่างนี้ก่อน นี่คือแบบคนเป็นนักดนตรี จะพะวงว่าโน้ตมันจะมา
มันถูกไหม
โน้ตมันจะมา มันถูกอย่างโน้ต เพราะเธอถูก control ด้วยตัวโน้ต ขจัดความเป็น musicianship ออกไปก่อนให้ทั้งหมด เพี้ยนได้ หลุดได้ ปลิ้นได้ เอ๊ะได้ และปล่อยเป็นหน้าที่ของโค้ช ด้วยความที่ว่าเขาเป็นนักร้องมืออาชีพ สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเขานั่นก็คือเอ่อความเคยชินกับสิ่งที่ที่ที่เป็นมา แล้วก็เพลงที่เขาดีไซน์ไว้ในโน้ตตัวสูงๆมากๆเนี่ยนะเขายังปรับเทคนิคยังไม่เข้าใจว่าจะต้องใช้งานอย่างไร เพียงแค่เราทำให้เขาได้เข้าใจว่าในโน้ตตัวสูงๆเนี่ยนะปรับการทำงานของสายเสียงให้เป็น ถ้าเขาทำเอ็กซ์ไซส์บ่อยๆและเจอโค้ชบ่อยๆหมื่นเปอร์เซ็นต์เขาจะได้โน้ตตัวสูงๆคือตัวประมาณตัว E แล้วได้แน่นอน Listen, listen, listen. Nay, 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 nay. This is the correct. Nay, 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 nay. Too much breath flow. Nay, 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 nay. Uh, too much corde vocale. Okay? Oh, I heard. Nay, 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 nay. Ah, my God. I want. Nay, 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 nay. This is your new experience. I know that because you used to. Nay, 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 nay. I know. แต่ไม่ยากอลิสต้องฝึกทุกวันเพราะอลิสเป็นคนร้องเพลงนี้ เน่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 อ่า
ชัดเจนไหมลักษณะการทำเสียงให้เป็นอย่างนี้เรียกดำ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 สองเสียงดำดำแบบนี้มันจะเป็นตัวควบคุมกล่องเสียงให้มันอยู่ต่ำกว่าปกติ แต่ final หรือว่าสุดท้ายแล้วเราไม่ต้องการให้มันอยู่ต่ำนะครับ เราต้องการให้มันอยู่นิ่งคืออยู่ตรงกลางนั่นเอง แต่ณตอนนี้เราต้องฝึกควบคุมมัน ทุกคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยเออมันกลมดีเนาะเออมันเข้ากันได้ง่าย
เดี๋ยวเราอาจจะท้ายๆให้เขาลองร้องนิดหนึ่งแล้วเราดูซิลองปรับปรับว่ามันเป็นอย่างไรบ้าง one two three four
The music lead the way you can fly.
ต้องกล่อมดีๆนะของเธอเนี่ยระวังของเธอที่มันจะมันจะมันมันมันจะมันจะเออเพราะนั้นดิ
กีกีกีพูดดิ
กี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  exercise ทำแบบนี้ แต่เวลาร้องเธอค่อยๆถอดอาการเสียงแบบนี้ อาลัมนายเป็นกลุ่มของนักร้องที่ที่เรียกว่าเขามีความสามารถ เพียงแต่ว่าเขายังจำอะไรแบบแบบแบบผิดๆมานิดหนึ่ง คือมันยากตรงที่กล้ามเนื้อเดิมๆที่มันจำไว้เนี่ยเขาก็จะจำอย่างนั้นของเขา เพราะฉะนั้นพอเวลาเขาจะ apply หรือหรือ reprogram วิธีแบบใหม่ลงไปเนี่ยไอ้กล้ามเนื้อเดิมๆเขาจะคอยบอกตลอดเวลาว่าฉันไม่เอาหรอกโปรแกรมใหม่เนี่ยฉันไม่เอาฉันไม่เอา ลองค่อยๆใช้เวลากับการฝึกฝน exercise จะเป็นตัวหนึ่งที่จะทำให้โปรแกรมใหม่นี้ค่อยๆใส่เข้าไปทำให้กล้ามเนื้อมันมัน memory วิธีการที่ถูกต้อง เธอทำเสียงได้สารพัดอย่าง เธอ copy เสียง แต่บังเอิญว่ามันมันมันเป็นเสียงที่มันมาหน่อยนึงนี่มันมันไม่ได้ต่อเนื่อง ลองทำสมมติว่าเราทำเป็นสระอูนี่นะฮะเรา เราให้ทำสระอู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 ฉันรู้
ฉันรู้
ว่าคง
ว่าคง
ผิดหวัง
ผิดหวัง
เธอก็ร้องได้เพลงเพลงแต่เธอไม่ได้ฟังไม่ได้หัดร้องจำไว้ว่าร้องเพลงคือการก๊อปปี้ถ้าเธอไม่มีต้นแบบบางทีเธอคิดไม่ออกว่าเธอดีไซน์ของตัวเองเธออาจจะยังดีไซน์เธอยังไม่ออกไงเธอต้องมีแบบก่อนนิดหนึ่งก่อนร้องเพลงของใครชอบร้องของใครตอนนี้
ไม่ได้ฟังเลย
นั่นไง
มีเนื้อให้ฟังไหม
ตอนนี้มันก็แสดงให้คุณรถเห็นได้ว่าอ๋อเธอฟังน้อยเธอเลยจำไม่ได้เธอได้ยินเธอไม่ได้ฟังเพราะฉะนั้นเราเราเลยเราเลยไม่สามารถที่จะทำให้เธอเพราะเราเราจะไม่สอนเธอร้องเพลงจนกว่าเธอจะร้องเพลงเธอจะฟังให้ได้ซะก่อนแต่ยังไงก็แล้วแต่รวมๆนักเรียนจะได้ซีดีกลับไปซีดีของผู้ชายฝั่งนึงของผู้หญิงฝั่งหนึ่งซึ่งครูโรจน์ทำไว้เรียบร้อยแล้วเธอก็เอาซีดีนั้นไปลองทำลองฝึกดูนะครับนักเรียนลองไปทำดูเถอะเราเชื่อว่ามันจะช่วยนักเรียนได้แน่นอน